พี่น้องโอ้ข้อยโดดกำแพงข้อยย้านหมู่เจ้าบ่ทัน
แนวไทยเนี่ย
ไปแล้วพี่น้องขึ้นรถแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ววันนี้จะได้แยกจากกันนะคะ มื้อนี้มื้อหนึ่งบ่ได้อยู่นำกันโอ้ยเฮ็ดจั่งใดบอสก็สิกินข้าวแซ่บเนาะบ่ได้อยู่นำกันมื้อหนึ่งพู้นเดะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นไปงานคนละหม้องเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิกินข้าวแซ่บ
ปัดตัวจริงคือบ่อ้วน
พู้นน่ะ
ตัวจริงกับซ้ำนี่แหละ
ตัวจริงคือบ่อ้วนล่ะ
แต่ขนาดคุณก็ยังรออยู่เด้
จ้า
เมื่อไล่สดคุณแม่ก็ยังเบิ่งอยู่เลยบ่เป็นคนบ่เป็นตาหายเนาะขนาดจุ่มให้เขาก็ยังหัวบ่เป็นเป็นกันนะแม่แล้วว่าอย่ามาแล้วว่าใกล้ๆนะ
โอ้
ครับ
มาลูกหลานมาพี่อันแม่ แม่แม่ที่เรานํไปฮอดอันฮอดบรรลุเหมาแล้วว่าลูกไส้กับลูกไผ่ข่อยได้นั่นไปเมื่อที่พี่นางพักกันเมียส่งมาให้
โอ
มื้อ้นี้พวกแม่ก็ไปสารคาม
คนสารคามนี่นี่
บอครับ
หันเชียงเหียน
ลูกชายอันเพิ่นเฮ็ดกฐินคือกันโยนอยู่บ้าน
แม่หนูแม่หนูอย่าบัง
มันนนแต่ไหมเขาเอิ้นมันนนแต่
อืม มันน้องแต่
จ้ะ
ครับ
ไอ้ลูกชายเราเฮ็ดกฐิน แต่ว่าเขาเจ้าจ้างพวกดอกอ้อ
อืม
จ้างคณะเป็นสอง
ตัวจริงคือผู้หน่อย
โอ้ทาสอง
แสนอยู่
จ้ะละ
ค้อน
เออบ้านทาสงคอนนั่นนะ
แม่แอน ตัวจริงคือผู้หน่อยจ้ะละอยู่ในเฟซแม่ติดตามประจำ อยู่ในเฟซดอกหวัง
ครับ
เออ
ไปก็เริ่มแม่
จ้าเดินทางปลอดภัยนะลูกหลานเด้อเอาโชคดี
ไปงานตอนงานเว้น
จะฝากจะฝากไปขอจักรูปเนี่ยไอ้บอยก็ไปแอน
เออ
ไปละล่ะอีกแล้ว
อืม
ไอ้เจ้าแหงว่าอั่นพวกหมอลำหมูนี่ให้เจ้าเก็บขยะให้พ่อมบ่ขยะจังได
เก็บเก็บครับเก็บอยู่เก็บกระตุ้ม
เก็บครับ ถ้าเจ้ามานำระเบียบตั้งแต่บักลา
บอยไทย
จำได้บ่มาล่ำน้ำระเบียบ
จำได้จำได้
ไอแอนเขาเดี๋ยว
ตุ้มให้อยู่แตะว่างบ่ได้เมียนจบเจือได้แม่
บ่เป็นหยังซ้ำนั่นก็ดีแล้วลูก
แอนแอน
ใส่ละโทรศัพท์ไป
มาหอบผ้าหอบแพรคือแท้เนาะ
ไปไปน้ำแน่ไปไปน้ำแน่จัดจังส่งให้คอย
เมียว่าได้เมียดอกเดียว เอานั่งคนละทางนั่งคนละทาง
ส่งทางไหน
ในเฟซหลาย
แจ๊กกี้แม่กับเบิ่งดีดีแล้วลูก
จ้าแม่ขอบคุณค่ะ
จ้ะ แม่เบิ่งในไลฟ์สด
ไปแล้วครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆแม่คุณไปแล้ว
เอาเดินทางปลอดภัยแล้วลูกเด้อไปโชคดี
ให้เพิ่นหามาอีกนะเด้อแม่
จ้าจ้า
ขึ้นรถแล้ว
แม่มาหนาตาต้องออกดี
ขอบคุณค่ะแม่
จ้า
ค่ะบ๊ายบายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แจ็กกี้หน่อยเด้อ。
อันบ้านแม่เรียน